ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ มาอยู่กับเกม Anime Adventure กันอีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนนะ วันนี้ก็ จะมารีวิวเอลซ่านะครับผมร่างหอกนะครับผมนะ ก็ อาจจะเป็นคลิปที่ผ่านไปนานแล้วนะครับ ก็แบบเพิ่งได้ตัวมาครับผมน้องผมก็เพิ่งได้ตัวมานะครับนะ ก็อาจจะรีวิวช้าไปกว่า ของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับผมทุกคนนะ ก็ มาละ ก็ มันก็มาเปล่าวะ <laughs> มันก็มา มันก็แบบ แล้วก็รีวิวนะครับผมทุกคนนะรีวิวทุกอย่างนะครับผมที่ได้มาไม่ว่าจะช้าหรือว่าจะเร็วนะครับผมทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่มารีวิวช้านะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ ไปกัน หมายถึงว่าไปดูนะอย่าเพิ่งกดปิดนะเฮ้ยใจเย็น ก็โอเคมานะครับผมวันนี้จะมารีวิว เอลซ่าร่างหอกกันนะครับผม เวล35นะครับผมเพิ่งได้สดๆร้อนๆไปเนาะน้องผมเพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมทุกคน ก็จะมาดู skill ของเอลซ่ากันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้นะครับผม มันจะเป็นท่ากระโดดทุ่มนะครับผม ด้วยหอกนะครับ เอาไปอีก 2,000 นะครับผม damage ก็จะ800 กว่าๆนะครับ แล้วก็ จะตีแอร์ได้ด้วยนะครับผมเป็นตัวที่ ดีกว่าทุกร่างของเอลซ่าเลยนะครับ ทุกคนสามารถหากันได้นะ ก็ 2,500 นะครับผมอัพไปเป็น 1,500 นะครับผม damage ตอนนี้นะครับผมวงก็จะกว้างขึ้นนะครับผมระยะก็จะ เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับผมนะ อัพไปอีกนะครับผม กี่อัพไป 2,500 หรือเปล่าหรือว่า 2,000 นะครับผมก็ damage ตอนนี้อยู่ที่ 2,481 นะครับผมทุกคน นะ กดไปที่อีก 5,000 นะครับผม damage ก็ 3,544 นะครับผม วงไม่ขยับแล้วก็ เวลาการโจมตีก็เท่าเดิมนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเปลี่ยนท่านะครับ จะเป็น ตีหอกไปก็จะเป็นสายฟ้าออกมานะครับ นะ อัพอีก 6,000 นะทุกคน 6,000 ปุ๊บ damage ก็จะประมาณอยู่ที่ 4,900 นะครับผม กว่าๆนะแล้วก็ระยะการโจมตีก็จะลดลงเหลือ 8 วินะครับผมทุกคน ระยะฮะ ระยะเวลาเหลือ 8 วินะครับผมการโจมตี 8 วินะ แล้วก็ระยะวงก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับผม อัพไป 7,000 ตอนนี้ damage อยู่ที่ 7,000 กว่าๆนะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับ ไปอีก 10,000 นะครับผม ตอนนี้อัพไปอีก 10,000 ก็จะเป็น 8,500 นะครับผมทุกคน การโจมตี ไม่เร็วขึ้นนะครับผมอยู่ที่เดิมนะแล้วก็ระยะวงก็จะกว้างนิดนึงนิดนึงอ่ะ แล้วก็ 12,500 นะครับผมอัพไปนะครับปึ๊บก็จะเป็นท่าใหม่นะครับผม อุ้ย ท่าใหม่ของเอลซ่าโคตรเท่นะครับผมทุกคนนะ ก็จะยิงหอกขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะมีสายฟ้าออกมานะครับ อัพ 15,000 นะครับผมตันแล้วนะครับผมตอนนี้ ของเอลซ่านะครับผมร่างหอกนะครับ ก็จะเวล35นะครับทุกคนก็ถือว่า แรงอยู่พอสมควรนะครับผมทุกคนเดี๋ยวก็จะมาดู buff กันนะครับ buff เวล35ตอนนี้ เท่าไหร่นะครับ buff ไปแล้วนะครับผมก็จะมีตอนนี้ damage ก็จะอยู่ที่ 14,177 นะครับผมทุกคนก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผม เป็นตัวตีแอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับการลงดันหรือว่าลง story นะครับผมทุกคนก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเอลซ่าร่างหอกของเรานะครับผมหรือว่าร่างตีแอร์ของเรานะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคน ถ้าจะมีคลิปใหม่มาก็เดี๋ยวจะมาทำอีกนะครับผมทุกคนนะก็อันนี้เอลซ่าก็จะเป็น ร่างที่ทุกคนเคยรีวิวไปแล้วหรือว่าทุกคนเคยเห็นไปแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับการ รีวิวช้าของเอลซ่าของเรานะครับผมทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ